ม อุ้ย อุ้ย Tracer ดีจัด สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ท่านนี้ผม gongza ครับ วันนี้ค่ะในเกม Overwatch สอง ในส่วนของซีซั่นที่ แปด นะครับ ก็อยู่ในส่วนของเซิร์ฟ test นะครับ ผมก็จะพามาดู skin ใหม่ๆกันว่ามี skin อะไรมาบ้างนะครับผมแล้วก็แท้งตัวใหม่ครับเมาก้าโอเคก่อนเริ่มกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม เข้าเกมกันมาแล้ว โอ้โห บอกเลยว่าสวยมาก ดูรูปสิครับทุกคน โอ้โห skin แอดกับเมอร์ซี่ต้องสวยมากแน่ๆครับ ขนาดเห็นแค่นี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ Winter Wonderland ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเซิร์ฟ test นะ แล้วก็เรื่องเงินเห็นแล้วนะฮะ ทางด้านขวา อ่า มีเรื่องเงินให้เห็นแล้วด้วยนะ ก็มาดูในส่วนของ skin กันดีกว่า ในส่วน Battle Pass ก่อนเลยนะครับ อย่างแรก Battle Pass รอบนี้มีอะไรบ้างนะครับ Welcome Back Hero Season สอง Reward อ่ะ อันนี้คือน่าจะเป็นเหมือน Season Pass ของแต่ละซีซั่นปะหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะโอเค มาดูในส่วนของในส่วน Battle Pass กันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของซีซั่น 8 นะครับ น่าเติมน่าจัดขนาดไหนไปดูกันครับ ซึ่งอันนี้เป็นเซิร์ฟ test นะครับ ภาพอาจจะไม่โหลดนะ แต่ก็เอามาดูดีกว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเมาก้าครับ เมาก้าได้ ก็คือใครที่ซื้อ Battle Pass ปุ๊บได้เลย แล้วก็ skin อนาฮะ อุ้ยสวยอยู่นะ อุ้ย skin นาสวยอยู่นะ โอ้ main อนานี่ยิ้มกริ่มเลย แล้วก็ในส่วนของไอคอนผู้เล่นนะครับ เป็นรูปของอันนานะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูแบบเต็มๆกัน อันนี้เป็น Battle Pass ก่อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นเอ่อ เอ็กซ์ พี เนาะ อ่านี่ไงอ๋อสวยอยู่นะ เดี๋ยวค่อยไปดูครับทุกคน มาดู Battle Pass กันต่อ ในสองครับ เป็น Player Icon นะครับ Bone Splinter ของเมาก้า แล้วก็ร้อยเครดิตครับ ต่อไป
The hunted now joins the hunt.
อ่า เป็นเสียงของบัพติส ต่อไปครับ เป็นท่าของ Highlight Intro บัพติส เอ้ย ไม่ใช่บัพติส เมาก้านั่นเอง ต่อไปครับ อันนี้ฟรีนะ เป็นท่าของ เจ คิว ครับ Jungle Queen ครับ อืม เป็นท่านั่งนะนั่งท่านั่งของนักล่านะฮะ มีในส่วนของ มีในส่วนของปลาฮะ นี่ฮะ โอเค ไปกันต่อ เป็นท่าหนูฮะ ไปกันต่อ ปืน ไม่ใช่ปืนดิ เป็นเหมือนโอริสาปะเออ เหมือนยิงโอริสาอะไรอย่างงี้ปะชนเผ่า นี่เป็นท่าปิ้งบาร์บีคิวฮะ แต่บาร์บีคิวเป็น <laughs> เอาระเบิดมาปิ้งครับ ของจังแรดนั่นเองครับโอ้ยนี่อันนี้เท่อยู่ ต่อ ไป
I like it when the prey fights back.
อ่า เป็นส่วนของเสียงเมาก้าครับ อันที่สิบครับ เป็น skin ครับ ของหนูเจ้าหนูแฮมสเตอร์เรกิ้งมอนนั่นเองครับ ว้าว เป็นเหมือนเหมือนเปลือกไข่ปะเออ รอบนี้มันดูธีม เดี๋ยวเราดูก็รู้แหละว่าธีมอะไรนะ ต่อไปครับ ของเซนยาต้าครับ Highlight Intro ลูกถีบฮะ อ่า น่าจะเป็นกิมมิคของเซนยาต้าเลย เพราะว่าลูกถีบของเซนยาต้านี่ทำให้ศัตรูกระเด็นด้วย แล้วก็ damage มากกว่า ต่อไป อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นไอ้นี่ปะ <laughs> ด้วยความที่มันดูไม่ได้ เท่ดีนะ เออรอบนี้มันดูแบบยุคยุคโบราณอุ้ยอันนี้เท่ ฮันเตสฮันฮันฮันทรีคาเนจนะครับฮันทรีคาเนจว่าสวยอยู่นะอุ้ยสวยนะ ต้องมี skin นี้ดิครับ อุ้ย skin นี้หรอ สวยนะ ดูเป็นแบบชนเผ่าเนี่ยดูชนเผ่ามากเลยอะ
Survival of the healthiest.
อ่าอันนี้เมอร์ซี่ครับ ไปกันต่อ เออ รูปนี้ดูแบบโบราณเนี้ย อันนี้เนี่ยหุยอานาอานา อันนี้เป็นของ เจ คิว ครับ ไปกันต่อฮ่า skin มาจริงๆด้วยฮะ สวยมาก โคตรสวย โอ้ เจ คิว เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างแต่งตัวแบบว่าวิวอยู่แล้วนะฮะ ชุดนี้ก็ค่อนข้างว่าวิวพอสมควรแต่ว่า ด้วยความที่นางเป็นแบบดูสาวแกร่งไง มันก็ดูแบบไม่ได้โป๊มาก แต่ว่า skin นี้เท่มากครับ ในส่วนของ skin Huntress เนาะ อันนี้สวยอยู่ ไปครับ คิริโกะ เป็นท่า heal ครับ อืมไฮไลท์ intro Healing โอฟุดะ ก็คือในส่วนของยันนั่นเองครับ ไปกันต่อ
This is no game.
อ่า
Is survival.
เออ มันไม่ใช่เกม มันคือการเอาตัวรอดครับ อืม ของรามาตา ไปกันต่อฮะ <laughs> ขโมยไข่ฮะ นี่ เอ็กติฟครับ ขโมยไข่ เอ็กโซ เอ็กโซแรมเหรอ เอ็กโซราม ของโอริสาป่ะนี้เอ้ย ของเมาก้าเหรอหรอ เป็นรูปเมาก้า เป็นท่าของอันนาฮะ ไปกันต่อฮะ อ่า เป็นที่ห้อย ไม่มีอะไร
You will not be caged again.
อืม เจ้าหนูผี อุ้ยนี่เท่ <laughs> อันนี้เท่ ไปต่อ อุ้ย skin Reaper เหลืองมาใช่ เป็นเหมือนแบบ อืม คล้ายๆของมอยร่าอยู่ช่วงหนึ่งอะที่มันเหมือนแบบใส่อะไรประมาณนี้เหมือนกันนะเนาะ เออ กันแบบ แบบปล่อยพิษ ปล่อยรังสี ปล่อยอะไรอย่างงี้นะฮะ เอ้ย เท่ดี เท่อยู่ เท่อยู่ แต่เหลือง เหลืองมากนะ skin นี้ใส่ทีเห็นชัดมากนะ ไปกันต่อฮะ ท่าแรมยืนครับ จะไปกันแบบช้าๆนั้นควรจะได้ดูแบบชัดเจนกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
As the arrow flies.
Arrow Fly ครับ อู้สวยนะ สวยนะ เป็น Reaper ที่ดู แต่จริงๆ Reaper สำหรับผมดูเหมือนลูกกระจอก <laughs> ดูไม่ใช่พระเอกเลย ไม่ใช่ตัวหลักเลย
Bullseye.
บูซาย ท่าของแอชครับ งัว อันนี้สวย ไปกันต่อฮะ พรีเมียม skin ของลูซิโอโอครับ ว้า ก็เท่ดีนะ เด่น เด่นอีกแล้วฮะ สีขาว ดูดีๆ ไปกันต่อฮะ
ありがとう。
ท่าของคิริโกะครับ อาริกาโตะ ไปกันต่อ กับดักวะ อืม กับดัก ว้า ฉีดฉีด
Nice day for an execution.
โอเคไปกันต่อ
Not
อ่านี่เมาก้าสำหรับสายฟรีนะครับก็ปลดได้ในเลเวลสี่สิบห้าเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ปลดล็อกที่ห้อยปืนแล้วก็เงิน เนี่ยโอริสาแน่เลยอะ นี่ในส่วนของ สติกเกอร์
You wouldn't last a day on the savannah.
อ่าต่อไปครับ skin จังแรดครับ จังแรดนี่ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะเป็น skin epic นะครับอืม ที่เราเห็นตั้งแต่แรกคือเอากับดักมาติดหัวอันนี้เดินเดินชนแล้วศัตรูติดกับดักไหมฮะ แต่เราผมว่าไม่ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับอันนี้ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ไปกันต่อฮะ ท่าโซเจนครับเฮ้ย โอ้ต้องแข็งแรงเบอร์ไหนฮะถึงทำท่านี้ได้ <laughs> แล้วทำชิลแล้วนะเอ้ยนางแข็งแรงแล้วนะไปกันต่อฮะ อืมสรุปว่าออกจากไข่ใช่ไหม
Wrong place, wrong time.
อ่าเหมยครับ กับดักครับ กบ อันนี้เมาก้าใช่ไหม อุ้ยโอริสาแน่นอนเลย <laughs> มันปูมาขนาดแล้ว
For the thrill of the kill.
โอเค อุ้ย อุ้ยเมาก้าโคตรสวย เมาก้านี่ skin นี่สวยมาก skin แบบชนเผ่าจัดอุ้ยแล้วดูดีจัดเลยดูดิ ว้าไปกันต่อครับ นี่ท่าริปเปอร์ใหม่ โอ้เป็นสีเหลืองน่าจะได้อยู่ บินมาเลย
No one is greater than the game.
ไปกันต่อฮะ ปึ๊บ ท่าของวิดีโอครับอ่ะนั่งโอ้โหนั่งแบบเรียบร้อย เอาไวน์มาจากไหนฮะจุดไฟเนี่ย
I am a sly and stealthy hunter.
โอเค อุ้ยสวยสวยรอบนี้สวยนะรอบนี้ดูแบบเป็นชนเผ่ามากเลย เจ็ดสิบครับ skin ของเซนยาต้านะครับผม อืมรอบนี้ดูเป็นชนเผ่าฮะชนเผ่าชนป่าอะไรอย่างงี้ชนป่ากันเลยปะเจ็ดสิบเอ็ดครับ เจ็ดสิบสอง เมาก้า อันนี้เป็นรอยเท้า
You do not want to hear me roar.
แล้ว mythic เป็นใครอ่ะอุ้ยดูจากขนาดนี้ เฮ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่พี่บัวครับแม่ <laughs> ดูสายตานั่นสิดูสายตานั่นสิครับทุกคนโอ้ไปกันต่อ เดินปะ อ่าเดินครับเป็นท่าเดินครับแล้วก็สุดท้ายครับนี่เป็นโอริสาจริงด้วยครับสำหรับ skin mythic ครับ อ่า คล้ายๆเดิมอยู่นะ แต่น่าจะรอบนี้ปลดปุ๊บคือไม่ได้ปลดตามเลเวลนะมาปลดแปดสิบอย่างเดียวเลยนะครับผม เดี๋ยวไปลองดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับว่ามีแบบปลดอะไรมาบ้างนะโอเค มาในส่วนฮีโร่ครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยป่ะเนี่ยเออเหมือนเหมือนจะเปลี่ยนรูปแบบเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง skin อื่นที่มาในส่วนของร้านค้ากันด้วยนะครับ เมื่อกี้ดู Battle Pass ละกดในส่วนซีซั่นแปดแล้วนะครับมีอะไรบ้างมานั่งดูกันอ่ะ skin skin ของอ่าน่าจะเป็น skin ขายนะครับ skin นี้ นะครับฟันกี้ครับ โอ้โหเด่นจัด เด่นอยู่ highlight intro อันนี้เราเห็นไปแล้วเนาะโอ้ยังนี่หว่านี่ยัง <laughs> อันนี้เข้าอยู่ อันนี้เข้าอยู่เข้ากับ skin เมื่อกี้จัดนะคือถ้าใส่แล้วเนี่ย คือถ้าใส่แล้วนะ เนี่ยใส่ปุ๊บ เฮ้ยใส่แล้วมีเสียงเอฟเฟกต์แล้วนะ เนี่ยใส่แล้วท่าเนี่ยใช่เลย ว้า โอ้โห ใช่เลยครับ ใครเป็นสายพี่ดูมก็น่าชื่นชอบไปเมื่อกี้ดีว่าไม่มีนะ เจ คิว เจ คิว น่าจะเห็นไปแล้ว skin นี้นะ อ่า แล้วก็ Victory Pose ที่เราเห็นไป เอาแค่ skin เนาะ อย่างอื่นไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เมาก้านี้เราก็ได้เห็นเป็น skin ไปละนะ นี่ skin นี้ที่อยู่ใน Battle Pass แล้วก็ skin อุ้ย skin เมาก้านี้สวย เป็นเหมือนเมาก้าลาวาปะ ว้า สวยอยู่นะ แต่นี้อันนี้สวยมาก อันนี้สวยมาก Battle Pass รอบนี้สวยมาก เมาก้าดูดี Highlight Intro อันนี้ก็น่าจะเห็นไปแล้วปะ ที่เป็นฉากกระโดด อ่า โอเค ต่อไปโอริสาก็เป็นในส่วนของเอ่อ นี่ครับ Grand Beast ครับ อ่ามาดูเลยว่า custom อะไรได้บ้าง custom ได้ โอ้โห custom ได้แค่ปืนเลยครับ โอ้โห รอบนี้ โอ้โห รอบนี้ผมเชื่อว่า อาจจะมีคนผิดหวังหรือเปล่าครับ รอบนี้ เพราะว่ารอบที่แล้วก็ฮันโซยังยังไม่ค่อยเยอะเลย คราวนี้ได้แค่ปืนเลยนะ แต่แลกมากับสีที่เยอะขึ้นครับ เป็นสีนี้นะครับ สีฟ้า ฟ้าขาวน้ำเงิน แดงเขียวน้ำตาล แล้วก็ น้ำตาล อันนี้ดูตัวโกงมากนะครับ น้ำตาลน้ำเงินส้มนะครับ อืม สีประมาณนี้นะครับ จะเรียกว่าน้ำตาลดีไหมมันก็กึ่งกึ่งน้ำตาลนะ มันไม่ได้ดำนะครับ อืม มีแค่สาม มีแค่สี่ มีแค่ห้า มีแค่สี่สีเลย แต่ว่า มีมีของแต่งเนี่ย คือโอริสาแต่งยากแหละ อันนี้ผมเข้าใจนะสำหรับผม คือมันเป็น mythic ที่ผมว่าอาจจะไม่ถูกใจคนหรือเปล่าครับ แต่งยากอยู่โดยส่วนตัวนะ อืม เข้าใจ เข้าใจนะครับ รามาตา Victory Pose อ๋อ ท่ายืนเมื่อกี้นะครับ ไรฮาร์ด มี skin อุ้ย skin นี่เหมือน เหมือนเคยมีแล้วปะคล้ายๆปะที่เคยมาขายช่วงเหนือว่าเป็นตอนหนุ่มๆครับ Heaven's Devil ครับ อืม สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ ว้าดูดีอยู่ ดูดีอยู่ โรทฮอก โรทฮอก ไหนๆก็มาแล้ว อุ้ย อุ้ย น่ารัก โรทฮอกกลายเป็นนุ้งหมาไปแล้วครับ โคล่าฮอกครับ ว้า น่ารัก อันนี้น่ารักครับ อืม ซิกมา ซิกมามี skin ด้วย อ่า ออกไปทางโจรสลัด จริงๆก็คล้ายๆประมาณนี้ก็เคยมีแล้วปะ เออ คล้ายๆประมาณนี้ก็ก็เคยมีแล้วนะ เท่าที่ผมเคยเห็นมา วิซัน วิซันมี skin ด้วยฮะ Ugly Ugly Sweater นี่เขาเหมือนเซลไอ้นี่ปะ รูปที่ตอนนั้นที่อะไรนะ ที่คนเล่นเป็นเดดพูลอ่ะ ใช่ปะใช่ปะผมอันนั้นใช่อันนั้นปะวะใช่เขาแซวนั้นปะวะที่แบบแต่งแต่งชุดนี้มาอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะกับฮิวจ์แจ็คแมนอ่ะที่เขาแบบแซวกันอ่ะ เอออะไรประมาณนั้นเออเท่าที่ผมจำได้นะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ อันนี้คือคิดขึ้นมาเองแนวที่ใส่สเวตเตอร์สีเขียวอะไรประมาณนี้ไง เออ นะครับ เออ นะ โอเค ไปต่อ Breaking Ball นี้น่าจะเห็นกันแล้วครับ อืม ก็คือ skin เจ้าไข่นั่นเองครับผม ซาเรียครับ skin นี้ครับ อืม อีกหนึ่ง skin ใหม่นะครับ ในส่วนของซาเรีย ก็โอเค สวยอยู่นะ แต่ซาเลียเป็นหนึ่งตัวที่ออกแบบยากสำหรับผมนะฮะสำหรับแบบเอา Mystic มาก็ยากอยู่ แต่ก็รอดูแล้วกันว่า main ซาเลียผมนี่เมื่อไหร่จะมาเหมือนกันนะสำหรับ Mystic แอชครับ Storm วุยา Storm Rider ครับ อืม เท่อยู่นะ สวยอยู่ ปืนอะ ปืนเหมือนลูกซองเลย <laughs> ปืนเหมือนลูกซองเลยนะ โอเค Highlight Intro Run This Show ครับ อันนี้ก็อยู่ใน Battle Pass นะ โอ้ใส่ทีไม่เหมือนแอดเลยอะ <laughs> ต่อไปบัชชั่นบัชชั่นไม่มีนะครับแคสซิดี้ไม่มีครับ เอ็กโคไม่มี เกนจิลูกรักเรามีไหมไม่มีฮะรอบนี้ฮันโซฮันโซมี skin ด้วยนะ อ่า ในส่วนของ รอบที่แล้วก็มีเนาะที่เป็นแบบเทนงูเหมือนกันอ่ะ อ่า นี่ก็จะแบบอัปเกรดขึ้นมาใช่ไหม อ่าจำได้มันเคยมีเทนงูไปแล้วรอบหนึ่งที่เป็นสีแดงๆอะฮะ อืม ตอนนี้ก็เป็นสีม่วงเลย จังแรดน่าจะมีว่าที่เราเห็นเนี่ย ที่เราเห็นใน Battle Pass ครับ จังแรด ต่อไปเหมย เหมยก็มีปะ อันนี้เป็น skin ใหม่ใช่ไหมไม่อยู่ใน Battle Pass นะครับ skin ซื้อนะครับ สวยดีนะ เออ สวยอยู่ สวยอยู่ ไม่มีอย่างอื่นนะ ต่อไปไปกันต่อครับฟารา ฟารามี skin ด้วยนะ นัทแคร็ก ว้าว ล่องหนอีกแล้วฮะ skin ล่องหนอีกแล้ว แต่ว่าเป็นในส่วนของน่าจะเป็นคริสต์มาสเนาะ เออ Winter Wonderland นะครับน่าจะมาขายช่วงคริสต์มาสเราดูจากสีแล้วใช่เลย น่าจะมาพร้อมวินสตันแหละฮะริปเปอร์นี่ก็เห็นไปแล้วนะสำหรับ skin นี้นะครับ ฮัสแปนั่นเองครับ ก็อืม เหลืองมาเชียจริงๆ มันเคยมี skin อย่างนี้แล้วชัดๆเนี่ยเออริปเปอร์โซเจนมี skin ไหมมีฮะ ว้า ว้า อุ้ย skin นี้สวยอยู่นะ skin นี้สวยนะ ว้า อันนี้เสร็จแล้วปะวะ หรือยังยังไม่ไม่มั่นใจ เออ สวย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 แล้วก็ emote อ๋อท่าที่ยืนมือเดียวแล้วก็ ท่าเต้นเออเฮ้ยสวยนะ สวยนะโซเจนสวย โซเจอร์ไม่มี ซอมบ้า ไม่มี ซิมมี อ่า เอ๊ะมันดูแบบตีมตีมไม่นี่มากตีมตีมไม่นี่ป่ะเหมือนแบบ เอ่อ ที่เป็นโคเกมในค่ายวิสาดมาใช่ไหมเออ ชุดมันดูคล้ายๆ หลายๆ ตัวที่เคยมีมาเลยนะ แค่เปลี่ยนสี จะถูกว่าย้อมแมวไหมอย่างเงี้ย ท็อปยอนไม่มีนะครับ เทรเซอร์มี skin ด้วย อืม หุย หุยเทรเซอร์ดีจัด ดูว่าชุดคนปกติ แต่สวยมาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่เปลี่ยนทรงผมเทรเซอร์ไปเลย นะครับ อุ้ยผมว่า skin นี้หลายคนน่าจะชอบ ผมเชื่อว่า skin นี้มาทีขายดีแน่นอนนะครับ ผมว่าผมได้ซื้อแน่ นะฮะ โอ้น่ารัก <laughs> ดูดูนะเฮ้ยเทรเซอร์น่ารักมากเลยอ่ะเออดูดีดูดีอันนี้ขายดีแน่เทรเซอร์กับโซเจนเนี่ยมาเป็นแพ็คแน่นอนนะวิดโอเมเกอร์มี skin เหมือนกัน ว้าว ไวแทร็กเกอร์ครับอ่า โอ้ skin ก็ค่อนข้างเซ็กซี่เหมือนเดิมนะครับก็ยังคงความคอนเซปต์เป็นในส่วนของ Widowmaker ครับ อ่าชนเผ่าชนเผ่าสวยสวยสวย สวยอยู่ใคร main Widowmaker ไม่ใช่ผมครับ แล้วก็รู้สึกจะมี emote อ๋อจุดไอ้ท่านั่งใน Battle Pass ครับอานาครับอานาก็เห็น skin มาแล้วนะครับ มี skin เอ้ย skin นี้ดิที่เราเห็น ที่เป็น skin แบบซื้อปุ๊บได้เลยนะครับสำหรับอันนามารี แล้วก็มี skin โจรสลัดอันนี้ก็เหมือนเคยมีแล้วปะแค่เปลี่ยนสี อืมจำได้ว่าเคยมีแล้วนะ แต่ skin นี้สวยอยู่นะผมผมชอบ skin นี้มากกว่าอ่า skin นี้สวย อันนาหมดไปแล้วเนาะต่อไปครับบัพติสครับบัพติสไม่มีรอบนี้ บิกิตไม่มีครับรอบนี้อิรารีไม่มีครับ คิริโกะมีนะครับ ว้าอันนี้ก็ skin skin ในนั่นปะที่เป็นอะไร Timekeeper ปะ เออมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแทนครับจำได้ว่า skin นี้ใช่ใช่ที่มันจะมีเนี่ยข้างหลังเนี่ยเออใช่ใช่ใช่ผมจำชื่อ skin ถูกปะวะน่าจำได้น่าน่าจะถูกน่าจะถูกน่าจะประมาณนี้ Highlight Intro อันนี้ท่า heal เนาะ แต่ก็น่ารักไปอีกแบบอาจจะอยู่ในในกิจกรรมก็ได้นะ emote
ありがとう。
อ่าริกาโตะนะครับผม ไรวิเวอร์ไรวิเวอร์มีป่ะไรวิเวอร์เป็นท่ายืนท่าเดียวนะ Victory โอเค พี่บัวเราไม่มีเลยลูซิโอนี่มี skin นะครับเราเห็นไปแล้วนะครับเป็น skin นี้นะฮะ Victory Pose อ่าเป็นท่าพ่นท่าพ่น เมอร์ซี่อุ้ยเมอร์ซี่มี skin ด้วยนะ อุ้ยสวยเฮ้ย skin รอบนี้สวยมากเมอร์ซี่ก็ยังเป็นลูกรักเหมือนเดิมครับ มี weapon skin เฮ้ยเฮ้ย weapon skin มาแล้วเหรอ มีแบบเอฟเฟกต์เหรอเฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยผมเพิ่งสังเกต โอ้คุกกี้ว่ะ
Ah.
โอ้ยดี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  weapon skin มาแล้วว่ะเมื่อกี้ผมพลาดปะวะ ไม่รู้ว่ะ เฮ้ย weapon skin มามันมานานเนี่ยวะหรือผมเพิ่งเพิ่งเห็นวะเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะมอยล่าล่ามี skin นะครับอ่าแมกมาก็คล้ายๆกับ เมาก้านั่นเองอะแล้วก็เซนต้ามี skin อยู่แล้วหนึ่ง skin เราเห็นกัน นี่ครับก็ประมาณนี้ทั้งหมดนะครับอืมแล้วก็ไลน์โทที่เป็นท่าเตะนะครับก็เรียกได้ว่าครบกันไปนะครับพามาชม skin ใหม่ นะครับในส่วนของซีซั่นแปดทั้งหมดเลยนะครับก็เปิดไปหมดเลยนะไม่รู้ว่าพลาดตัวไหนไปหรือเปล่าแต่ก็เปิดให้ดูกันทุกตัวแล้วนะครับแล้วผมพลาดไปครับขอโทษทีลืมดูวันนี้ครับ Winter Wonderland ครับจะได้เห็น skin ด้วยนะฮะอ่ะก็จะมีกิจกรรมก็คือ Complete Game เนาะอืม Earn ticket every เก้าเกมก็น่าจะเล่นเก้าเกมได้ได้ ticket ใช่ไหมอ่าแล้วก็จะปลด skin ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเป็น skin พวกนี้นะเมื่อกี้รู้สึกในใน shop ไม่มีด้วยนะ เป็น skin กิจกรรมนะครับอืม สวยอยู่ดูชุดไทยมาก skin นี้ผมมีแล้วนะ ใช่ป่ะผมเคยผมเคยมีแล้วว่า skin นี้มันเคยแจกแล้วป่ะเท่าที่ผมจำได้นะ ว้าวแล้วก็นี่อันนี้ก็เป็น skin อะไรนะ กล่องป่ะ อ่า skin กล่องนะฮะแต่ว่ามาทาเป็นสีนี่นะครับ อันนี้ก็เป็น skin ชุดนอนป่ะอ่าใช่แล้วก็มาทาสี ย้อมสีให้เป็นช่วง Winter Wonderland แล้วก็นี่ skin แคสซิดี้ครับ skin นี้ skin นี้เหมือนจะไม่เคยมีป่ะเหมือนจะไม่เคยมีนะ อืม skin นี้เหมือนจะไม่เคยมี ก็มีท่าด้วย ว้าเท่อยู่เท่อยู่ อืมแล้วก็เป็นท่าอุ้ยสวยนะ อุ้ยสวยสวยรอบนี้สวยอยู่ กิจกรรมรอบนี้ skin สวยนะ แล้วก็ในส่วนของนี่ bundle อ่าขาย bundle เนาะ Winter Fair bundle ครับ skin นี้สวยมากนะครับอ่าโอเคประมาณนี้ครับเมื่อกี้ที่พลาดไปโทษที แล้วเราลืมไปหนึ่งอย่างได้ยังไงครับอีกหนึ่งสิ่งครับนี่ฮะอ่าในส่วนของ skin Mystic ของโอริสาครับมาดูกันว่า
Only through struggle do we survive.
มีอะไรแตกต่างบ้างนะครับอืมต้องเอาให้ครบ อ่า สีปืนเปลี่ยนนะครับ นี่กระสุนเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดครับ คลิกขวา มีเอฟเฟกต์ตอนปาโดนนะครับสำหรับ Javelin นะ ตอนยิงโดนมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่า เห็นไหมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ คลิกขวาโดนมีในส่วนในส่วนของเอฟเฟกต์พิเศษอี เดินชนไม่มีอะไร left shift ตัวดูเป็นคนละสีกันนะครับ เท่าที่ผมดู เท่าที่ผมดูตัวเป็นคนละสีแล้วก็นี่ปลาใกล้ๆมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะอ่า อันนี้โดนอ่าตอนโดนตอนหมุน Javelin ใส่ศัตรูก็มีแบบเหมือนเอฟเฟกต์โดนเหมือนกันนะ ส่วนนี้เรากดเองได้ปะวะ เดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะ กดดูปะอ่าได้ฮะนี่สีทองแบบใหม่ด้วยนะครับอ่าปกติโอริสาจะไม่ทองแบบนี้นะจะทองเข้มกว่านี้นี่จะทอง อ่ะถือว่า skin สวยแล้วก็ ultimate ไหนครับ Terra Surge อ่าเปลี่ยนใหม่เลยครับมีสีใหม่เป็นเหมือนทะเลทราย อ่าชัดเจนนะครับรอบนี้ก็ถือว่าสวยดี นะครับอีกทีนึง เป็นแบบทะเลทรายวงชัดเจนมากครับ เหมือนเดิมทุบพื้นเข้าไปเรียบร้อยฮะอ่าในส่วนของ skin โอริสานั่นเองครับอืม เกือบลืมให้ดูแล้วทุกคนโทษทีครับ <laughs> ขออภัยด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skin เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งซีซั่นที่ผมว่า skin ใหม่ๆมาเยอะมากแล้ว skin หลายตัวสวยโดยเฉพาะที่ผมชอบเลยก็คือ เมอร์ซี่เมอร์ซี่รอบนี้ผมว่าขายดีตัวที่ผมคิดว่าขายดีคือเมอร์ซี่ แล้วก็เทรเซอร์อืมเทรเซอร์อันนี้ก็สวยมากเหมือนกันนะครับที่ผมถูกใจสอง skin นี้โซเจนก็โอเคแต่เทรเซอร์สวยมากแบบดูดูเป็นแบบ สาวทำงานนะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันครับนี่คือ skin ที่ผมชื่นชอบแล้วคุณล่ะชอบ skin ไหนในซีซั่นแปดกันครับในส่วน Overwatch สองนะครับผมอ่าโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจให้gongzaด้วยผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ